ครับ สวัสดีครับพี่รักแฟนเพลงครับ พบกับ Yongyuth อีกแวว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  <laughs> เช้าวันพุธที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านปีใหม่มาได้หนึ่งสัปดาห์ ก็ต้องออกตามหาน้องวาสนาหรือน้องมะรุมที่ปลูกไว้ตามทางสาธารณะ ไปเก็บมาได้วันนี้ หกกิโลแปดขีด หักถังนี้ออกสักครึ่งกิโล ก็จะเหลือหกกิโลสองขีดหกกิโลสามขีดประมาณนี้นะครับ แต่เงินแปรรูปก็คงจะได้สักห้ากิโลคำสั่งซื้อแน่นอนห้ากิโล ร้านผักสามกิโล ร้านแกงสองกิโล ยืนพื้นตายตัว ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาเขาก็ยังไม่หยุดเลย ผมเองก็มีของอยู่ก็ไม่หยุดเช่นเดียวกันนะครับหยุดไม่ได้ เงินทางนั้น <laughs> คือมารวมนี่ถ้าเขาออกแล้วทำไมออกไปดู ไม่กี่วันเขาก็จะแก่หมด จะต้องทิ้งเสียของนะครับ นี่ก็ไปดูวันนี้แล้วก็ทิ้งไว้สองสามวันก็เข้าไปดูอีกทีหนึ่งก็การระยะให้ถูกว่าของที่เหลือเนี่ยใช้เวลากี่วันอันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ เพราะถ้าเป็นฝักแล้วเขาจะแก่เร็วมากเนี่ยเอาไปวันนี้วันที่แปดก็ประมาณวันที่สิบเอ็ดสิบสองก็ออกไปเก็บได้อีกแล้วนะครับ เงินทั้งนั้นนะครับที่เห็นนี่เอามาแปรรูปก็ยิ่งจะได้เพิ่มคุณค่าราคาเข้าไปอีกนะครับ ก็ต้องฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับว่าใครที่มีที่ดิน อย่าปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่า มีแต่วัชพืช มีแต่คุณหญ้าคุณวัชพืชมามาเยี่ยมมาเยือนหามะรุมกับกล้วยน้ำว้ามาปลูก ท่านก็จะได้รับตังค์เรื่อยๆตลอดปีตลอดไปเหมือนผมนี่แหละครับโอเคครับ เดี๋ยวจะได้รีบแปรรูปเพื่อส่งแม่ค้าในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม